ลางคนเพิ่นก็ว่าต้น มันบ่แม่นหมากไฟว่าซั่น หมากละไมตัวนี้ว่าซั่น เอาหมากสุกไปเพิ่นกินนะครับ ผู้ใดว่าหมากหยัง ผู้ใดรู้ก็บอกผมแหน่ครับ บ่รู้อีหลีครับนี่ บ้านผมบ่มีครับ มาพ้ออยู่นี่แหละครับ ครับ ต้นนี้บ่แม่นต้นใหญ่ครับ ปานกลางครับ ทำไมมันหล่น มีหล่นโดยสาเหตุหยังก็บ่รู้ครับ หมากละไมว่าซั่น คนเหนือว่า คนนครก็ว่าหมากละไม ผมบ่รู้ว่ามันเป็นหมากหยังแท้ บ่คิดว่ามันสิเป็นไวปานนี้ครับ หว่าง 3 เดือนก่อนนั่นก็เป็น แต่ว่าบ่เป็นต้นนี้ เป็นต้นอื่น อันนี้ก็สิย่างเข้าในป่าแล้วครับ กระสอบหน่อไม้ครับ เอารถจักรยานมา จอดไว้ในป่าครับ เสี่ยงไว้เลย คือสิบ่มีคนมาพ้อดอก พ้อเขาเจ้าก็บ่เอา เนี่ย จักรยาน ซุมเขากดรหัส เขามาขี่ หน่อยเขากดรหัสแล้วเขาก็บ่เอาไปคืนไว้ เขาก็มาจอดถิ่มไว้ เขาก็เอาเขามาใช้ นี่ครับ ออกจากต้นนี้ มันมีหลายต้นครับ ต้นหมากไฟ หมากละไม